ไหมครับ อันนี้นะคะไม่ครับที่ติดของได้นะคะ
ก็คือ
ไม่ครับ
นะครับผมมาเล่นกับน้องผม
แล้วก็มาตามหนูเลยนะคะพี่
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ พูดดิทำไมไม่พูดเลยอะอัดคลิปอะ
เฮ้ยฉัน นะคะ ฉันชื่อน้องป่านนะคะใครอยากมาดูก็มาดูได้เลย ที่แอปพลิเคชัน แค่นี้เองค่ะจบค่ะ
จบแล้วเหรอคะ
จบแล้ว
แม่น้องมันจะทำคลิปลงแล้วหนูก็โหลดแอปที่มันสามารถทำลงได้
แล้ว ก็นี้นะคะ แล้วก็นี้ จะตั้งบ้านหนูจะตั้งประตูมิติ
เฮ้ยสร้างผิดอันนะ
เอาบล็อกไหนเหรอ
บล็อก obsidian บล็อก obsidian
บล็อก
บล็อกนี้ บล็อกไหนวะ
กดเตะ
แล้วก็สร้างใหม่ โอเค อาจจะลองสร้างเว็บยูทูบเบอร์เขาทำกันนะ ปุ๊บปุ๊บโอเค
เอาหนูจะสร้างแบบคว่ำเลยนะ แบบคว่ำได้ไหมอ่ะ
ก็วางบล็อก ลงเบรกแล้วก็ ปุ๊บปุ๊บโอเค นี่สร้างเว็บคนไม่มีงบสร้าง ต้องสร้างกันแบบนี้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ พอลงมามึงตาย
ไม่เป็นเลยอ่ะอุ๊บ หนูจะเผาแบบนี้
เอา
แล้วก็ ละเบิด
ไม่ใช่ ระเบิดทำไมฮะ
อันนี้มันเกาะโดย
ไปหาหมู่บ้านดีกว่าอุ้ยอุ้ยอู้
นวดคลิปไหน
หนูอยากคลิปอยู่เหรอ เฮ้ยอาจจะหมู่บ้านหนูไม่ได้เข้ามาเลยนะ อาจจะหมู่บ้านอยู่ตรงที่อาสร้างประตูมิติเอาไว้อะ
โอเค
เอามาเดี๋ยวอา
โอ๊ยลุงหนูจะบินทำไม
นู่นไง อยู่หน้าโงกุล
หมู่บ้าน หมู่บ้านที่ฉันคิดถึงมากเลย
เออพูดดิ
ลุงคิดถึงมากเลยบ้านตาลุงเนี่ย
เดี๋ยว อยากได้มือเปล่าไหม ปึ๊บโอเคได้มือเปล่ามาแล้ว
โอ้ยฉันอยากได้
เอ้ยไปไปออกไปออกไปออก
เดี๋ยว
เฮ้ย ทำไมตาลุงลอยได้ เฮ้ยตาลุงลอยได้
ขนาดเรายังลอยได้เลยใช่ไหม
ไม่ใช่มันสุดขอบโลกไง เนี่ยไปดูในบ้านนี้ไปดูในบ้านว่ามีอะไรบ้าง
ดูดิมันขุดจอบแล้วหนูไปไม่ได้แล้วเนี่ย
ฮะ
แต่ลุงมันไปได้อะดูดิหนู ดิด กู เวฟ
เฮ้ย ตัวเองเอาไม้มาจากไหนอะ
มาเก็บไม้เร็วมาตรงที่หนูยืนอยู่อ่ะที่ขุดขอบร่องอ่ะมาตามหนู
มันไม่ได้สุดขอบโลกนะแค่โลกมันบั๊กเฉยๆ หมู่บ้านนี้ไร้ค่า เชื่ออะ บัว วางไว้ทุกบ้านเลยแหละทุกบ้านต้องมี TNT โอเคต่อไปก็วางตรงฟาร์มด้วยปึ๊บปึ๊บปึ๊บวางสัก3อัน วางไว้สัก3อันตรงมุมเลย2มุมเลย โอเค ปึ๊บปึ๊บ โอเค ต่อไปก็สร้างต่อมาปึ๊บปึ๊บต่อแบบนี้ปึ๊บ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 ต่อขึ้นมาบนหลังคาแบบนี้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บตรงกลางแล้วก็
บอกข้าว
จัดไปหนึ่งปั๊บเด้
ค่ะหนูอยากปลูก
ตู
ข้าว
มกลายเป็นโกโก้คัน
อยากปลูกข้าวแต่หนูอยากปลูกเองหนูอยากปลูกเอง
เอามานี่
แต่หนูจะวางเองนะวางเอง
โอ้ย นี่น้องมันให้ผมเล่นให้นะครับน้องมันเล่นไม่เป็นเหรอ
ของ เจ๊ใส่เล่นไม่เป็นน่ะ
นี่อะไรนะ วางใส่อันนี้วางใส่อันเนี้ย เนี่ยไอ้สีดำๆเนี้ย โอ้มันไม่ระเบิดหมดว่ะสงสัยต้องจัดไปอีกปั๊บนึงเด้ ระเบิดบ้านลุงระเบิดบ้านลุงระเบิดบ้านลุง เฮ้ยมันไม่ติดอ่ะ เดี๋ยวละกันขี้เกียจรอให้มันติดแล้ว ระเบิดฟาร์มระเบิดฟาร์มระเบิดฟาร์ม ปุ๊บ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 ไง ตูมตูมตูม บ้านตาลุงไม่เหลือซากแน่ฟึบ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  กระโดดอีก บึบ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  บึบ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 ระเบิด ตุ้มตอนนี้ตาลุงยังเหลืออยู่กี่คนนะลูก ตอนนี้ชาวบ้านอ่ะ เอ้ย มันยังรอดมาอยู่ใต้น้ำได้อีกเหรอ
อาตาลุงปลูกข้าวให้
ดูบ่อน้ำกลางหมู่บ้าน
อาขาตาลุงปลูกข้าวให้
อ๋อ
ทำไมเราไม่ไปปลูกบ้านเราล่ะ
หยุดอัดได้ยัง6 นาทีแล้วนะหยุดได้แล้วเนาะ
โอ๊ยหนูไม่หยุด